โอเค ตอนนี้ผมพาทุกคนมาทำการมาดูความพยายามของคนคนหนึ่งที่แบบ อ่า เรียกว่าไงสู้กับบอสที่เก่งกว่าแบบเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู ไม่ไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวผมต้องซูมเข้าไปข้างในแล้ว คือตัวเขาอะของคือมันแบกเวลเยอะเกินเว้ยทุกคน บอสมันโหด แต่ตัวของเขาเนี่ยของเขายังไม่พร้อมที่จะสู้ แต่ตัวเขาแบบทำได้เว้ย สี่ห้ารอบตะกี้ก่อนที่จะถ่ายเนี่ยคือเขาชนะรอบหนึ่งนี่คือรอบที่สองแล้ว อยากเห็นอีกรอบหนึ่งไม่ใช่อะไร นี่ ตึงศาสตร์ โอ้โหย ตายซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าเราต้องให้รางวัลกับคนที่มีความพยายามหน่อยด้วย เดี๋ยวไปนึงเขาหายไปไหนด้วย เดี๋ยวต้องให้รางวัลกับเขาหน่อย ไปนึง บี เอฟ อยู่ไหน บี เอฟ อยู่ไหน บี เอฟ บี เอฟ ผมหาเขาไม่เจอว่ะหรือออกไปแล้ววะ ถ้าออกไปแล้วเสียดายแล้วเนี่ย บี เอฟ บี เอฟ Henry Main ไปไหนอ๋อยังอยู่ยังอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮนรี่ เฮนรี่ มันชื่อเฮนรี่ แต่ผมคิดว่าผมมี เรามีรางวัลให้กับคนที่พยายาม ถูกใจสุดๆ เขาเล่นสาย assassin ผมมี อ่า ของให้เขาอยู่ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เมืองก่อน เอาละกลับไปที่ตู้ inventory ด่วนๆ เดี๋ยวเขาผสมไปตัวนี้ไป จังหวะดีเดาถูกว่าเขาต้องมาที่นี่ ผมมีดาบอันหนึงเป็นดาบแลกนาล็อกไว้ทุกคน เหมาะสำหรับสาย assassin เดี๋ยวจะเอาให้เขาสักอันหนึ่ง อ่า แลกนาล็อก เดี๋ยวแลกนาล็อก เดี๋ยวให้เขาด้วย I will give you some ที่ผมไม่ได้มาไหนก็ต้องเล่นแบบนี้บ่อยมาก เลยนะ อยู่ไหนแล้ว ไอ้นี่ชัวร์ อยู่ไหนแล้ววะ เฮนรี่ ก็ search trade ก่อน You must be for Trade me please. Will give will give you some some weapon. บอกว่าเขาจะเทรดมานะ search trade ก่อน อ่า แลกหน้าล็อก ผมไม่ได้ใช้ไง เออ เราให้เขาดีกว่า ให้กับคนที่พยายาม แม่งเล่นห้ารอบ ตายรอบหนึ่ง โอเค แค่นี้แหละ ผมว่าเขาควรได้ทุกคนนะ แต่เลเวลอาจจะไม่ถึง เพราะว่ามันน่าจะเลเวลสี่สิบอะไรเงี้ย โอเค แม่งพยายามมากเลยนะ เกือบทำได้ สุดท้ายมันก็ได้ ไอ้จังหวะนี้เนี่ยคือจังหวะที่เกือบได้นะ แล้วก็พอผ่านรอบหนึ่งมาตรงนี้ก็คือชนะเรียบร้อย เลือดมันเหลือประมาณสามสิบ เอช พี โอ้โห เรียกว่าเกือบตายแบบขนาดแพ้เลยทุกคน <laughs> โอเค นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่อยากจะแชร์ทุกคนดูทุกคนนะ โอเค เจอกันครับผม บาย